สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการสั่งไพ่จากเว็บ Book Depository นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า Depository นะคะ อ่า แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเขาได้เลยค่ะ หน้าเว็บเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะ ว่าเราแบบหมายปองสำรับไหนไว้ เขาลดราคาบ่อยมากนะคะ เห็นทีนี่ก็แบบโอ๊ยอยากได้ไปหมดอะไรอย่างงี้ อ่ะ เราอยากได้สำรับไหนเราก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะคะ อ่ะ พอเราแบบชัวร์ละ เราก็กด add to basket นะคะ จัดเก็บเข้าไปในตะกร้าเลยค่ะ ในเว็บนี้นะคะ การชำระเงินของเขาก็จะมีแบบตัดผ่านบัตรเครดิต แล้วก็ อ่า จ่ายผ่าน PayPal นะคะ สำหรับรอบนี้เป็นรอบแรกที่เราสั่งอะ เราจ่ายผ่าน PayPal นะคะ ก็สะดวกดีนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีเมลมาหาเรานะคะว่าได้รับออเดอร์ที่เราสั่งแล้ว แล้วก็จะมีอีกฉบับหนึ่งก็จะบอกว่า เออ ที่เราสั่งอะ ใช้เวลาประมาณกี่วันจะมาถึงประเทศไทยประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะมีฉบับสุดท้ายมานะคะว่า your order is on its way คือกำลังเดินทางมาแล้วนะจ๊ะ รอรับได้เลย ทาดา มาแล้วค่ะ เราใช้เวลารอประมาณ ยี่สิบ วัน จริงๆก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะ <laughs> สามอาทิตย์พอดีแบบ เออ ถ้าคนไม่ได้รีบก็โอเคนะ อืม แล้วนี่ก็เป็นสภาพภายในกล่องนะคะ เฮ้ย ทุกคนเขาไม่ได้ใส่บับเบิ้ลอะไรมาเลยนะ แต่ว่าสภาพมันโอเคอะ Amazing มาก ตอนแรกก็ลุ้นว่าเฮ้ยจะมาถึงไหม จะบุบบิบบูบี้ไหม แต่ว่าไม่เลยนะคะ เออ ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่รอได้นะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าจริงๆแหละ อืม แนะนำนะคะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย